สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับเอาคลิปนี้พามารับชมนะครับล้างรถกันเด้อนะครับ ล้างรถกันนะครับทีมงานล้างรถกัน ดูคันนี้ใครขับป่าวันนะครับป่าวัน อันนี้เบอร์ อะไรวะเบอร์ ไปดูกัน โอ้ยลืม เบอร์5 A5 คนขับ นี่ก็ซานี่ ตอนนี้ A9 ไอโด
เอาย้ายแล้วยังอ่ะ
ย้ายมาแล้ว นู่น โอ้โหอย่าฉีดนเวศ A6 รถไถปาด้า 1,500
เฮ้ย2,000
2,000 ไอโด A9 ยังมาไม่ครบนะครับผม ล้าง ไหว้ตรุษจีน ซูมิโตโม SH 210 F6 เบอร์5ปาวันครับ เด็กนี่ขับได้นะ ขับคล่องเลย
เป็นก็ได้ขายอ่ะ
จำบาไอ้จำบาปูทอดดาวติ๊กต็อกมาเว้ย เนี่ยจำตะไคร้สลาสลาฮะ
โตยังไงอะ
จ่อ
เรียงไม้บางตู้ได้ละอ้าวไม่มาด้วย
ไอ้เรื่องฮะเรื่องหายนี่
โอ้ พี่ตาเซลเลอร์ดู
ยังเลยพี่
ทำ
อ๋อ
คุณสักแค่นั้นเองเหรอ คุณสักแค่นั้นเองเหรอ
มันทั้งหมดไร่นึงอ่ะไร่กว่า
เอาไหนบอก2-3 ไร่คุณสัก ได้แค่นั้นเองเหรอ
มันเป็นสระเปล่าด้วยไหม
อ๋อ ป่าดีอ่ะป่าทองดีตัวเล็ก แม่
จูติ
จูดไอ้จูบนะปูเอ้ยจูด ไทยราซาที่น้องเคยเราบานแตะเอียทลาย
แต่เอ
<laughs> เฮ้ยเราบานแตะเอียทลาย
จูติฉันเมามาซาเทียด
อ่ะเป็นฟิล์มอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่มีฟิล์มเหรอ นี่ ข้างหน้าเนี่ยไม่มีฟิล์มเหรอ เนี่ย สดางฟิล์มสดาง บองวันนะสุดสไดบองวัน เย้ <laughs> ทำอะไรนี่
เช็ดจระบี
โอ้ล้างยันจาระบีเลยเนาะ ย้ายมาจากที่ไหนย้ายมาจากหน้างานไหน
ที่อ่างจระเข้
อ่างจระเข้ไปทำอะไรไปเกาหลังให้จระเข้หรืออะไร
ไป ขัดฟัน
<laughs> ขัดฟันจระเข้ เฮ้ยนี่มันตองรถดัมซิ่งนี่ว่ะเนี่ย
ไม่ค่อยเจอหน้าเจอตาเลยเนาะ
เจอนี่เจออยู่นี่ไง
เอาแล้ว
เจออยู่นี่
เอ้ยมันแล้วจะไปจากไหนวะ โอ้ เอ้ย
เจอสายแหละ
สายเต็มขาเลยเนี่ย โอ้ตายแต่ไม่โกนอยู่แหละ
ถูไปถูมาเลยเนี่ย โอ้ยบันไดนี่สั่งใหม่เออเนี่ย
สั่งแล้ว
รองเท้าหายเป็น10 คู่แล้ว ตั้งไปเดือน ตาเวทไปไหน ตาเวทไปไหน ดูคันนี้หน่อย ป่าเวทเบอร์ 6เอ้า ยังไม่เสร็จป่า เฮ้ย
ยางพารา
อย่าง ตอนท้ายติ
ยางพารา
ล้างเลี้ยงเลื่อนๆมาแต่เอียชรานเนี่ย
เดี๋ยวปีเลยบ้านอ่ะ
เจ๊ไปหมื่น ไป กำลังย้ายมา
ครับผม
เอ้า นายรถมาแต่เมื่อไหร่พี่แนน มาแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็น อ๋อ ไอพี่แนนครับตัวเล็ก3 ตันคูต้าเค 3
ไปไหม ฮะ
โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็น้ำจิ้มไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเต็ม
บ๊ายบาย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 
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ